หลักการตลาดและการจัดการการดำเนินงาน หน่วยที่ 7 ตอนที่ 2 ช่องทางการจัดจำหน่าย ความหมายและความสำคัญของช่องทางการจัดจำหน่าย นิยามและความสำคัญเชิงลึกของช่องทางการจัดจำหน่าย ช่องทางการจัดจำหน่ายมิได้เป็นเพียงเส้นทางขนส่งสินค้า แต่เป็นกระบวนการสร้างคุณค่า หรือ value chain ที่เชื่อมโยงผู้ผลิตไปยังผู้บริโภค ซึ่งมีความสำคัญใน 2 มิติหลัก ความสำคัญด้านอุปสงค์ demand side เป็นการอำนวยความสะดวกให้ผู้ซื้อ 1. การค้นหาสินค้า search convenience ช่วยขจัดความไม่แน่นอน ทำให้ลูกค้าหาของเจอได้ง่าย เช่น ร้าน Apple Store ที่ให้ลูกค้าทดลองใช้สินค้าได้ 2. การปรับเปลี่ยนสินค้า sorting ช่วยแก้ปัญหาความไม่สอดคล้องระหว่างการผลิตจำนวนมาก กับความต้องการซื้อจำนวนน้อย โดยแบ่งเป็นกระบวนการย่อยคือ 1. การจำแนก sorting out แยกชนิดสินค้า เช่น แยกเกรดสินค้าเกษตร 2. การรวบรวม accumulation รวมสินค้าประเภทเดียวกันจากหลายแหล่งมาไว้ด้วยกัน 3. การจัดสรร allocation หรือ bulk breaking แบ่งสินค้าจากลังใหญ่เป็นหน่วยย่อย เช่น แบ่งจากโหลมาขายเป็นชิ้น 4. การจัดให้เข้าชุด assorting รวมสินค้าหลายชนิดที่เกี่ยวข้องกันมาขายเป็นชุด เพื่อความสะดวกของผู้ซื้อ ความสำคัญด้านอุปทาน supply side ช่วยให้เกิดความมีประสิทธิภาพการติดต่อ contact efficiency โดยลดจำนวนธุรกรรมที่ต้องเกิดขึ้น หากไม่มีคนกลาง ผู้ผลิต 4 ราย ต้องติดต่อลูกค้า 4 ราย จะเกิดการติดต่อถึง 16 ครั้ง แต่ถ้ามีคนกลาง 1 ราย จะเหลือการติดต่อเพียง 8 ครั้ง ช่วยลดต้นทุนดำเนินงานได้อย่างมหาศาล สร้างความเป็นกิจวัตรประจำในการสั่งซื้อและการชำระเงิน ทำให้ระบบมีมาตรฐาน หน้าที่และการเคลื่อนย้ายในช่องทางการจัดจำหน่าย กระแสการไหลในช่องทาง Marketing Flows ในช่องทางการจัดจำหน่ายไม่ได้มีแค่สินค้าที่เคลื่อนย้าย แต่ประกอบด้วยกระแสการไหลถึง 8 ประเภท ซึ่งบางอย่างไหลไปข้างหน้า และบางอย่างไหลย้อนกลับ 1. กายภาพ Physical Flow การขนส่งสินค้าจากผู้ผลิตไปผู้บริโภค 2. ความเป็นเจ้าของ Title Flow การโอนกรรมสิทธิ์ 3. การส่งเสริมการตลาด Promotion Flow การสื่อสารและโฆษณา 4. สารสนเทศ Information Flow ไหลสองทาง คือข้อมูลสินค้าไหลไปหาลูกค้า และข้อมูลพฤติกรรมลูกค้าไหลกลับมาสู่ผู้ผลิต ซึ่งสำคัญมากในปัจจุบันเพื่อการพยากรณ์ยอดขาย 5. การชำระเงิน Payment Flow เงินไหลจากผู้ซื้อกลับสู่ผู้ขาย 6. การเจรจาต่อรอง Negotiation ตกลงเงื่อนไขราคา 7. การเงิน Financing การจัดหาเงินทุนหมุนเวียนในช่องทาง 8. การเสี่ยงภัย Risk Taking การรับภาระความเสี่ยงหากสินค้าขายไม่ได้หรือเสียหาย โครงสร้างและสมาชิกในช่องทางการจัดจำหน่าย โครงสร้างแบ่งตามระดับความยาวของการใช้คนกลาง 1. ช่องทางตรง Direct หรือ Zero Level ผู้ผลิตไปผู้ซื้อ เช่น การขายผ่านอินเทอร์เน็ต พนักงานขาย เหมาะกับสินค้าที่ต้องสาธิตหรืออธิบายซับซ้อน 2. ช่องทางอ้อม Indirect 1 ระดับ ผ่านผู้ค้าปลีก 2 ระดับ ผ่านผู้ค้าส่งและผู้ค้าปลีก 3 ระดับ ผ่านตัวแทน ผู้ค้าส่งและผู้ค้าปลีก ยาวที่สุด ประเภทสมาชิกในช่องทางการจัดจำหน่าย เจาะลึกประเภทสมาชิก 1. ผู้ค้าส่ง Wholesaler ซื้อจำนวนมาก มีกรรมสิทธิ์ในสินค้า ทำหน้าที่กระจายสินค้า เก็บรักษาและให้เครดิตการค้า ตัวอย่างเช่น แมคโคร 2. ตัวแทนหรือนายหน้า เอเจนต์หรือโบรกเกอร์ เน้นการเจรจา ไม่มีกรรมสิทธิ์ในสินค้า ได้ผลตอบแทนเป็นค่าคอมมิชชั่น เช่น ตัวแทนประกันภัย 3. ผู้ค้าปลีก Retailer แบบมีหน้าร้าน Brick and Mortar ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven Lawson 108 ร้านเฉพาะทาง Watsons Boots B2S ร้านขนาดใหญ่ Hypermarket Lotus S Big C Supermarket Tops Villa Market ห้างสรรพสินค้า Central The Mall แบบไม่มีหน้าร้าน Non Store ขายตรง Amway Mistine Catalog Friday Catalog TV Home Shopping TV Direct เหมาะกับสินค้าที่ต้องสาธิตและเห็นภาพเคลื่อนไหว เครื่องจำหน่ายอัตโนมัติ Vending Machine สะดวกซื้อได้ 24 ชั่วโมง ไม่ต้องมีคนขาย ช่องทางดิจิทัล เว็บไซต์ แอป และโซเชียลมีเดีย Lazada Line Facebook
สภาพแวดล้อมของช่องทางการจัดจำหน่าย
ปัจจัยสภาพแวดล้อมที่กำหนดกลยุทธ์ ผู้บริหารต้องปรับช่องทางให้สอดคล้องกับปัจจัยภายนอก 5 ด้าน 1. เศรษฐกิจ ภาวะเงินเฟ้อทำให้คนซื้อน้อยลง ร้านค้าจะลดสต็อกสินค้า ผู้ผลิตจึงต้องหาทางลดต้นทุนการขนส่ง 2. ประชากรศาสตร์ สังคมผู้สูงอายุอาจไม่ถนัดเทคโนโลยี ต้องการช่องทางที่เข้าถึงง่าย เพศ หญิงและชายมีพฤติกรรมการซื้อต่างกัน หญิงชอบเดินห้างหรือออนไลน์ ชายเน้นข้อมูล 3. สังคมและวัฒนธรรม ครอบครัวเดี่ยวหรือคนโสด ซื้อของปริมาณน้อย พักในคอนโด ต้องการร้านสะดวกซื้อใกล้บ้าน วิถีชีวิตคนเมือง เร่งรีบ รถติด ต้องการบริการ Delivery เช่น Line Man Pizza Hut 112 และร้านที่เปิด 24 ชั่วโมง 4. เทคโนโลยี Supply Side ใช้ระบบ ERP EDI จัดการคลังสินค้าให้แม่นยำ Demand Side ใช้ online shopping และ mobile app เชื่อมต่อลูกค้า 5. กฎหมาย กฎระเบียบภาษี โควต้าสินค้า และกฎหมายการค้าต่างๆ รูปแบบการแข่งขันในช่องทาง ไม่ได้มีแค่การแข่งระหว่างสินค้า แต่ช่องทางเองก็มีการแข่งขันกันเอง 4 รูปแบบ 1. การแข่งขันในแนวนอน horizontal ธุรกิจรูปแบบเดียวกันแข่งกัน เช่น ผู้ผลิต A แข่งกับผู้ผลิต B หรือร้านค้าปลีก A แข่งกับร้านค้าปลีก B 2. การแข่งขันข้ามรูปแบบ intertype ธุรกิจต่างประเภทแต่ขายสินค้าเดียวกัน เช่น ร้านขายสีแข่งกับห้างค้าวัสดุก่อสร้าง 3. การแข่งขันในแนวดิ่ง vertical ความขัดแย้งระหว่างสมาชิกในช่องทางเดียวกัน เช่น ผู้ผลิตขัดแย้งกับผู้ค้าส่ง หรือผู้ค้าปลีกตัดราคาจนแบรนด์เสียหาย 4. การแข่งขันระหว่างระบบ System Competition การแข่งขันระหว่างเครือข่ายทั้งระบบ เช่น เครือข่ายของบริษัท A ทั้งระบบ แข่งกับเครือข่ายของบริษัท B ทั้งระบบ